ไหมจัดการไหมไหมไหมจู่โจมพ่อ ไหมไหมจู่โจมพ่อเลย ไหมจู่โจม <laughs> บอกแล้ว <laughs> ไหมจู่โจมไหมจู่โจมจู่โจมเลยโอ้ยปีนปีนขึ้นไม่ไหวจู่โจมจู่โจม จู่โจม <laughs> แม่สั่งจู่โจมปุ๊บจู่โจมเลยลูก
บังอาจมาก จู่โจมใครอย่างนี้ต้องโดนปั้ม
<laughs> ดิ้นดิ้นดิ้น
เอาเพื่อน
ดิ้นแล้วมาหาแม่เร็วมาหาแม่เหรอสู้เหรอสู้ไหมไหมสู้ไหม <laughs> สู้ สู้
สู้ฉันเหรอ
สู้
สู้ฉันเหรอฉันกัดกันนะงาม
สู้ สู้สู้สู้ไม่มีถอยงานนี้สู้ไม่มีถอย
งาม เกาพุงให้เกาพุงให้
ไหมบอกว่างานนี้ไหมสู้ไม่มีถอยค่ะนี่จัดได้แล้วกัดเลย
โอ้ยกัดนาฬิกา
กัดเลย
กัดนาฬิกาเขาเหรอ
สวัสดี
เอาแล้วโดนลุม เอาแล้วโดนลุม เอาแล้วโดนลุมพี่มาอีกแล้วหาแม่ไหมหาแม่ไหม หาไม่ถอยไม่ยอมแพ้นะครับทุกคน ศึกครั้งนี้สายไหมจะสู้ได้หรือเปล่าโดนลุมแล้วโดนลุมสองแล้ว ไหมสู้สู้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  ไหมสู้สู้ ไหมจะสู้ได้ไหมไหมจะทำยังไง ไหมดีหนีหรือเปล่า สู้พี่ดีไซน์อยู่นะตอนนี้ เป็นลมแล้วเหนื่อย
มันเล่นจูดมันเล่นทีเผลอ ทีเผลอเลย
เขารอให้เผลอเขารอให้เผลอเขาแกล้งทำเป็นแบบว่าหมดแรง ทำเป็นหมดแรงนะจู่โจมทีเผลอ ไหมจู่โจม ไหมจู่โจม ไหมจู่โจมพี่ดีไซน์ ไหมจู่โจมพี่ดีไซน์เร็ว ไหมจู่โจมพี่ดีไซน์จู่โจมพี่ดีไซน์จู่โจมพี่ดีไซน์ จู่โจมพี่ดีไซน์
ขวดกระโดนโดนเก้าอี้ หลบไปโดนเก้าอี้ โอ้ no no เลยครับพี่
โนไหม
สวัสดีครับผมเจ๊เจ๊
เดี๋ยวนะมันจะเล่นทีเพิ่มนะดูนะอ่าแกล้งก่อนแกล้งแกล้งทำเป็นเอ้ยแกล้งทำเป็นไม่ทำอะไรก่อน
เอาคาบอะไรน่ะ
มาค่ะวันนี้
เย้สายไหมชนะแล้วใช่ไหมคะ สายไหมชนะแล้วสายไหมเก่งจังเลย มาเลงมาเลงอยู่มาเลงอยู่ อย่านะอย่านะเลงอยู่นะดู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  แน่แน่แน่
ได้ไหม
หน้าไหมแบบหน้าไหมในกล้องก็แบบหน้าดำมากอะ
ได้กันได้ไหม
เหนื่อยแล้ว แกล้งแกล้งทำเป็นไม่สนใจหมดแรง
หยุดเนียนนะคะคุณเธอ กัดมือกัดมือ
มา มาที่เผลอมาที่เผลอมาที่เผลอค่ะโอ้ยงับมือแม่